บ้าน มุกวรนิษฐ์ไม่อายทำกินแพ็คกระเป๋าผ้าขาย เป็นนางเอกแต่ไม่ใช้แบรนด์เนม บ้าน มุกวรนิษฐ์ไม่อายทำกินแพ็คกระเป๋าผ้าขาย มุกวรนิษฐ์ดาราผู้ไม่มีสินค้าแบรนด์เนม เตรียมควงแอปเปิลลาพิสราเปิดธุรกิจใหม่แบบมาเหนือ เป็นนักแสดงสาวที่ฝีมือทางการแสดงไม่เป็นสองรองใคร แถมธุรกิจเองชีก็ยืนหนึ่งมาตลอดสำหรับสาวมุกวรนิษฐ์ถาวรวงศ์ที่ขยันมากแม่ ธุรกิจกระเป๋าหมวกขนนุ่มปุ๋ยก็ปังเสื้อผ้าก็โดนก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเปิดอีกหนึ่งธุรกิจนั่นก็คือ บ้านน้องสตูดิโอสตูดิโอเช่าถ่ายภาพที่เจ้าตัวสุดแสนจะภูมิใจเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดยังไม่พอเท่านั้น เพราะมุกยังไม่หยุดพร้อมควงแขนแอปเปิลลาพิสราเปิดธุรกิจใหม่ มาเหนือจะไม่เหนือได้ไง เพราะเจ้าตัวกลางแผนที่ปัก location เชียงใหม่เจอแน่กำลังจะมีธุรกิจที่เชียงใหม่เป็นอย่างที่ 3 แล้วคราวนี้ทำกับ Apple APS ขอให้เราเฮงๆ ขอให้เพื่อนสู้ๆในการคุยงานกับฉันจากนี้และตลอดไป เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซีที่จับมือพากันปังจริงๆ งานนี้เพื่อนนักแสดงพากันมา mention แสดงความยินดีหนุ่มเฟียส พัชทา เองก็บอกว่าจะแวะไปหาอย่างแน่นอน งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าธุรกิจที่ว่านี้คืออะไร แต่เชื่อว่ายังไงก็รุ่งคนนี้เขาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอายุน้อยร้อยล้านของจริง มุกวรนิษฐ์นั้นเป็นนางเอกแสนประหยัดที่เคยเก็บตังค์ส่งตัวเองเรียนมาแล้ว และแทบจะไม่มีของแบรนด์เลย เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวที่สวยน่ารัก และยังมีความคิดที่ดีในการใช้ตังค์เลยจริง ๆ ที่ถึงแม้เธอจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากก็ตาม แต่เธอก็ยังใช้ชีวิตแบบธรรมดาและประหยัด เพราะมีความคิดว่าตังค์ที่ได้มาเธออยากจะนำไปดูแลครอบครัว ถึงขนาดที่เธอเคยเก็บตังค์ส่งตัวเองเรียนหนังสือเพื่อช่วยแบ่งเบาทางบ้านมาแล้ว ด้วยมุกเป็นคนที่ประหยัดมากๆ เพราะเธอมีความคิดว่าเมื่อทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ดังนั้นเธอจะใช้ตังค์ใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นเท่านั้น เช่นการออกงานต่างๆ ด้านเสื้อผ้าเธอจะใช้เสื้อผ้าของร้านตัวเองที่เคยเปิดร่วมหุ้นกับพี่ๆนักแสดง เครื่องประดับเธอก็แอบใช้ของเมฆจิรกิจพี่ชายของเธอและนอกจากนั้น เธอยังเคยเผยว่าเธอมีรองเท้าผ้าใบอยู่ไม่กี่คู่อีกด้วย ที่สำคัญแฟนๆ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าน้องมุกวรนิษฐ์ต้องเก็บตังค์ส่งตัวเองเรียนหนังสือเพื่อช่วยแบ่งเบาทางบ้าน